ล่าสุดเช็คเลย2สถานนะครั้งจะโอนเงิน1,000 0บาทให้ในวันที่5 จากที่รัฐบาลเปิดมาตรการเยียวยา,วยาวลูกจ้างชั่วคราวอาชีพอิสระนอกระบบประกันสังคมที่ได้รับผลกระทบจากโควิดจะได้รับเงินสนับสนุนคนละ5,000บาทเป็นเวลา3เดือนโดยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันส่วนกลุ่มเก็บตกที่จะไม่ได้รับการช่วยเหลือคือกลุ่มข้าราชการบำนาญได้รับเงินจากรัฐขายของออนไลน์และพนักงานรัฐวิสาหกิจรวมถึงกลุ่มที่ไม่ประกอบอาชีพและนักศึกษาจบใหม่ เพราะขณะนี้มีตำแหน่งรองรับกว่า1 0 0 0 0แสนตำแหน่งอยากให้ไปทำงานมากกว่าโดยสามารถตรวจสอบสถานะการรับเงิน1เช็คสถานะเราไม่ทิ้งการได้ที่เว็บไซต์ w w w บเราไม่ทิ้งการคอมกดที่คำว่าตรวจสอบสถานะ 3ระบบจะเข้าสู่หน้าตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนมาตรการยายาให้กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนโดยข้อมูลที่ต้องใช้ในการตรวจสอบสถานะมีดังนี้หมายเลขปร,ประจำตัวประชาชน13หลักหมายเลขโทรศัพท์ที่ใช้ลงทะเบียนวันเดือนปีเกิด4จากนั้นระบบจะแจ้งว่าขณะนี้กำลังดำเนินการอยู่ในขั้นตอนใด ผลการเช็คสิทธิ์เราไม่ทิ้งกันในแต่ละสถานะมีความหมายดังต่อไปนี้ 1. อยู่ระหว่างการตรวจสอบความหมายคืออยู่ในกระบวนการคัดกรองคำแนะนำควรเข้าตรวจสอบสถานะในระบบแล้วรอยอย่างน้อย2-5วันเพื่อเช็คก,การเปลี่ยนแปลง 2. อ,อยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่านความหมายคือได้รับสิทธิ์รอการโอนเงินคำแนะนำควรตรวจสอบยอดเงินในบัญชีเนื่องจากบางรายยอดเงิน5,000บาทจะเข้าก่อนแล้วจึงค่อยมี SMS ตามมาทีหลัง 3. ไามา่สามารถทำรายการต่อได้เนื่องจากข้อมูลบัตประชาชนไม่ถูกต้อง ความหมายคือข้อมูลบัตรประชาชนไม่ถูกต้องข่าวดีมาอีกแล้วหลังเที่ยงคืนวันที่4ครังจะโอนเงิน1ล้านคนเช็คเลยธนาคารไหนเข้ากี่โมงจะเข้าเดือนที่2แล้วสำหรับการช่วยเหลือกลุ่มผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดโดยการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ เราไม่ทิ้งการหลายคนได้รับเงินกันแล้วและยังมีอีกหลายๆคนที่ยังไม่ได้รับเงินสําหรับผู้ที่ลงทะเบียนที่ยกเลิกการลงทะเบียนโดยไม่ได้ตั้งใจสามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ผ่านเมนูยื่นทบทวนสิทธิ์บนหน้าเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันได้ซึ่งหากคุณสมบัติผ่านเกณฑ์การพิจารณาก็จะได้รับเงิน5,000บาทดังเดิมด้านความเคลื่อนไหวในการประชุมคณะกรรมการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด หรือคณะกรรมการประหลัดสิทธิ์กระทรวงได้มีมติเห็นชอบแนวทางการช่วยเหลือเพิ่มเติมในกลุ่มคนที่ตกหล่นประสมภูทนทเนประหลัดกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าที่ประชุมได้มีการพิจารณาช่วยเหลือกลุ่มคนตกหล่นที่ไม่ได้รับเงิน5,000บาทเราไม่ทิ้งการเพิ่มเติมโดยให้กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพอมอกลับไปจัดทำแนวทางช่วยเหลือกลุ่มปอบางเพิมเ่มเติมจากเดิมที่เสนอมาใช้เงิน3 9 0 0 0ล้านบาท สำหรับช่วยเหลือกลุ่มผู้พิการบุตรแลกเกิดผู้สูงอายุและคนไร้บ้านรวม13ล้านคนนอกจากการช่วยเหลือผู้พิการเด็กแรกเกิดผู้สูงอายุและคนไร้บ้านแล้วยังมีการขยายไปกลุ่มประชาชนในพื้นที่ห่างไกลคนที่เข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ต แต่ไม่ได้นับรวมนักศึกษาจบใหม่แม้ค้าออนไลน์ข้าราชการบำนาญคนว่างงานอยู่เดิมเนื่องจากไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่ได้รับผลกระทบอีกทั้งในกลุ่มเครือข่ายวัฒนธรรมก็จะได้รับความช่วยเหลือเพิ่มเติมเช่นลิเกลำตัดที่กระทรวงวัฒนธรรมจะไปรวบรวมมา และบุคลากรในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและกีฬาอย่างนักกีฬานักมวยเป็นต้นซึ่งอาจช่วยเหลือเหมือนกับเงินเยียวยากลุ่มอาชีพอิสระเดือนละ5,000บาท3เดือนแต่ต้องเป็นผู้ที่ไม่ได้รับการช่วยเหลือเงินจากรัฐทิ้งกันเบื้องตน้นกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จะเข้าไปช่วยเหลือกลุ่มคนปอบ,บาง13ล้านคนโดยแจกเงินให้คนพิการผู้สูงอายุเด็กแรกเกิด ถึงอายุ6ปีเพิ่มอีกคนละ1,000บาทเป็นเวลา3เดือนเช่นเดน เดิมได้รับเบีย้ยผู้พิการ1,000บาทก็จะเพิ่มเป็นเดือนละ2,000บาทและผู้สูงอายุจะได้เพิ่มจากเบีย้ยอีกคนละ1,000บาทขณะที่คนไร้บ้านจะไม่แจกเงินแต่จะช่วยหาที่พักอาศัยและอาหารการกินให้แทนส่วนอาชีพหน้าตัดสินนักกีฬาจะพิจารณาดูว่ามีสิทธิจะได้รับเงิน5,000บาทหรือไม่แต่ถ้าไม่ได้จะมีการจัดหามาตรการช่วยเพิ่มเติมทั้งหมดเป็นมาตรการเบื้องต้นหลังจากเราไม่ทิ้งการที่ช่วยเหลือเงิน5,000บาทและสําหรับการโอนเงินวันที่1พฤษภาคม ปี63ธนาคารกรุงไทยโอนให้ผู้ผ่านเกณฑ์ที่มีบัญชีกรุงไทยจำนวน10,000แสนรายธนาคารอื other other ่นไม่มีการโอนในวันนี้วันจันทร์ที่4พฤษภาคมปี63จ่ายอีก10,000แสนรายเฉพาะธนาคารกรุงไทยส่วนธนาคารที่หพฤษภาคมปี63ทุกธนาคารจะช่วยกันโอนให้ครบ1ล้านรายและที่เหลือจะโอนให้ภายในวันที่8พฤษภาคมนี้รวมแล้ว2.4ล้านราย สำหรับการคาดการระยะเวลาการโอนเงินเยียวยาโควิด -19 1 9เวลาประมาณตี1นถึงตี3านาทีจะมีธนาคารกรุงศรีธนาคารกรุงเทพธนาคารทหารไทยธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารกรุงไทยธนาคารเพื่อการเกษตรธนาคารเกษตรกรธนาคารอมสินและธนาคารธนาชารเอาแล้วงานนี้เกษตรกรเตรียมเฮทกสเริ่มโอนเงิน1 5 0 0 0บาทในวันที่15พฤษภาคมนี้ เมื่อวันที่4พฤษภาคมปี2563นายอภิรมสุขประเสริฐผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเปิดเผยว่าตามมติคณะร,รัฐมนตรีเมื่อวันที่28เมษาย,ยนที่ผ่านมาเห็นชอบให้ดําเนินมาตราการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดโควิด -19 โดยจ่ายเงินให้แก่ครัวเรือนเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับหน่วยงานของรัฐรายละ5,000บาทเป็นระยะเวลา3เดือน ก็คือเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมปี63จำนวน10ล้านรายวงเงินงบประมาณจำนวน150,000 0 0ล้านบาท ขั้นตอนการจ่ายเงินดังกล่าวทกศจะรับข้อมูลผู้ขึ้นทะเบียนที่ผ่านการตรวจสอบแล้วจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีเกรรษตรกรโดยตรงในกรณีเกรรษตรกรมีบัญชีเงินฝากกับทกศแล้วสามารถใช้บัญชีเงินฝากเดิมได้โดยไม่ต้องมาเปิดบัญชีใหม่ส่วนเกรรษตรกรที่ไม่มีบัญชีเงินฝากกับทกศส,สามารถแจ้งบัญชีเงินฝากที่มีอยู่กับธนาคารใดก็ได้ผ่านเวอร์ไวย์เว็บ เยียวยาเกษตรกรอดคอมของทกศได้ตั้งแต่วันที่7พฤษภาคมปี2,563เป็นต้นไปหลังจากระบบประมวลข้อมูลและตรวจสอบบัญชีเงินฝากของเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์ตามมาตรการซึ่งจะต้องไม่ซ้ำซ้อนกับความช่วยเหลือในมาตรการเราไม่ทิ้งกันเมื่อทกศได้รับเงินจากกระทรวงการคลังจะรีบดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรต่อไปโดยจักกระจัย โอนครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศประมาณวัน 1, 000, 000ละหนึ่งล้านรายคาดเริ่มทยอยโอนเงินได้ตั้งแต่วันที่15พฤษภาคม ปี2563เป็นต้นไปโครงการดังกล่าวทกศจะเร่งดำเนินการภายใต้การควบคุมการแพร่กระจายของโควิดในทีอย่างเคร่งครัดซึ่งนอกจากเกษตรกรไม่จำเป็นต้องมีบัญชีเงินฝากกับทกศแล้วยังสามารถใช้บัตร ATM ของทกศถอนจากตู้ ATM ของทุกธนาคารหรือใช้โทรศัพท์มือถือที่มีแอปพลิเคชันทกศเอมูบายถอนเงินโดยไม่ใช้บัตร ATM ที่ตู้ ATM ของทกศได้อีกด้วยนายพิรมกล่าวล่าสุด กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เผยกลุ่มบุคคลที่จะได้รับเงินช่วยเหลือ2,000บาทมีรายง,งานว่านางพัชรีอารยากุลรองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพอมอในฐานะโฆษกพอมอได้กล่าวถึงหลักเกณฑ์กรณีการขอรับเงินเยียวยา2,000บาทโดยนางพัชรีกล่าวว่ากระทรวงพัฒนาสังคม พร้อมที่จะดูแลประชาชนกลุ่มเป้าหมายจำเป็นต้องมีกระบวนการตรวจสอบและประเมินข้อเท็จจริงจากนักสังคมสงเคราะห์ว่ามีความเดือดร้อนอย่างไรบ้างและความต้องการเร่งด่วนมากน้อยเพียงใดและต้องวิเคราะห์เป็นรายกรณีตามขั้นตอน แต่ผู้ที่จะได้รับเงินต้องเป็นประชาชนกลุ่มเป้าหมายตามหลักเกณฑ์และระเบียบของเงินสงเคราะห์ต่างๆเช่นเงินสงเคราะห์ครอบครัว,รวผู้มีไรายได้น้อยและเงินสงเคร,เราะห์กรณีฉุกเฉินเป็นต้นหากเมื่อผ่านการพิจารณาจากนักสงคมสงเคราะห์แล้วเห็นสมควรในการช่วยเหลือจึงจะมีการจ่ายเงินช่วยเหลือรายละไม่เกิน2,000บาทโดยจะให้เพียงแค่กลุ่มเป้าหมาย4กลุ่มเท่านั้นได้แก่ 1. เด็ก 2. คนที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เช่นไม่ครบ32หรือพิการ3คนชารา4ผู้เดือดร้อนที่ได้รับผลกระทบนางพัชรียังกล่าวต่อว่ากลุ่มเป้าหมายและประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนที่ยังตกหล่นไม่ได้รับการช่วยเหลือจากมาตรการต่างๆของหน่วยงานภาครัฐทางกระทรวงพัฒนาสังคมสำนักนาย,ยกรัฐมนตรีและกระทรวงมหาดไทย จะร่วมกันสำรวจพื้นที่ทุกหมู่บ้านและทุกกลุ่มเป้าหมายให้แล้วเสร็จภายในวันที่15พฤษภาคมปี2 5 6 3โดยจะนำข้อมูลทั้งหมดมาเชื่อมโยงกับทุกกระทรวงเพื่อดูแลประชาชนที่เดือดร้อนให้ครอบคลุมได้มากที่สุดและตกหล่นให้น้อยที่สุด หากประชาชนกลุ่มเป้าหมายมีความดุดร้อนอยู่ในสภาวะลำบากตกงานขาดรายได้สามารถขอความช่วยเหลือได้ที่สำนักง,งานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดและทุกจังหวัดในภูมิลำเนาที่อยู่อาศัยหรือแจ้งมายังงสายด่วนพอมอโทร1300ของศูนย์ช่วยเหลือสังคมตลอด24ชั่วโมงกระทรวงพมพร้อมให้คำปรึกษาและช่วยเหลืออย่างเต็มที่